สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ Ecocar ค่ะ วันนี้พี่ๆขานำรถนะคะที่เป็นรถนะคะ Ecocar ราคาผ่อนเบาๆนะคะ เริ่มต้นที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ๆขามาให้พี่ๆดูนะ ต้องบอกก่อนว่ารถโซนนี้ที่อันยืนอยู่นะคะ เป็นรถนะคะ Ecocar นะ ที่อ่ะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ไม่เกินนี้แล้วก็ราคาไม่เกิน สามแสน กลางๆนะคะ มาถ่ายพี่ดูบอกเลยว่ารถพวกนี้นะคะไม่ได้เป็นรถที่ผ่อนเบาเท่านั้นนะคะ ยังเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยด้วยนะคะพี่ๆสำหรับใครนะคะที่ทุนไม่ได้เยอะแล้วอยากได้รถนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋านะ ไม่ต้องไปผ่อนแรงนะคะ ไม่ต้องผ่อนแรงแล้วก็ราคาเบาๆ แต่ว่าได้รถปีใหม่นะคะ ไม่ ไม่เกินแสนนะคะ ไปใช้งานผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย นะ ห้ามพลาดนะคะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ วันนี้อันจะมาถ่ายให้ดูนะคะ เริ่มต้นกันก่อนเลยอย่างที่ให้เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะ เป็นรถนะคะ คือเครื่อง หนึ่งจุดสอง เป็นมิลาดนะคะ พี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะ ตัว Limited Edition นะคะ จะต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ ตัวนี้โคมไฟด้านหน้าเขาจะมาเป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ พี่ๆค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้สวยๆ กระจังหน้านะคะ เป็นสีโครเมียมเนาะ หลังคานะจะเป็นสีต่างกันกับตัวรถก็คือเป็นหลังคาสีดำนะคะ ทูโทนเลย สองสีนะคะ กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว คันนี้ได้แม็กเฉพาะรุ่นมานะคะ จะเป็นแม็กสีดำนะ ตัวนี้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ พี่ๆ ตัวภายในนะของเขาเดี๋ยวพาไปดูนะ อ่ะดูโคมไฟด้านหน้าก่อนนะคะ สวยใสแบบนี้เลยนะ คันนี้ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยค่ะพี่ๆ รถปี สิบแปด นะ คันนี้นะคะ ลดราคาให้แล้วเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน รถปี สิบแปด ไมล์วิ่งใช้งานอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โลนะ อ่ะให้ดูสคบนะคะ นี่ ไม่นะคะ สองหมื่นหกพัน ราคาจากราคาเดิม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตัว Limited Edition นะคะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ คันนี้นะคะเรายังแถมประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ๆด้วยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ หก เดือนนะคะ ฟรีๆเลยนะ พี่ๆขาดูนะตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเหลี่ยมสันคมเดิมๆจากโรงงานนะ เดี๋ยวอันพาดูด้านในค่ะ กระจกนี่เดิมจากโรงงานทั้งคันนะคะ พี่ขาคันนี้นะ เป็นตัว Limited นะคะ สวยงามไหม เปิดให้ชมด้านในค่ะพี่ๆ พวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอหน้าจออ่ะขออภัยหน้าจอนี่เดิมจากโรงงานนะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ปรับระดับนะคะพี่ๆ คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติเนาะ ตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสองสีแบบนี้เลยนะคะ เบาะผ้านะคะ เดินด้ายมาสีแดงนะ แถบ เป็นเบาะสีอ่ะสองสีแถบแถบตรงตรงกลางตรงเนี้ยเป็นสีแดงเนาะ นี่ ดีไซน์ตัวเบาะเขานะคะ เป็น limited นะพี่ๆ รถค่อนข้างใหม่มากนะ คันนี้ได้เป็น push start นะคะ รถปีใหม่เลยนะ Traction Control นะคะ ระบบกันล้อสะบัดกันล้อลื่นไถลมีให้นะ กระจกเขาปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ กระจกก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวเนาะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รับโทรได้ในพวงมาลัยนะ คันนี้นะคะ เดิมจากโรงงานนะคะ กระจกนะคะ ล็อกกระจกอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ปรับออโต้ นะคะ ทั้งสี่บานนะคะ ด้านผู้ขับนะคะ ออโต้ สวยงามค่ะ ตัวรถนะคะ ค่อนข้างใหม่มากๆนะคะ ไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน รถใช้งานน้อยมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ๆที่งบไม่ได้สูงนะคะ แล้วก็อยากได้รถปีใหม่ๆเนาะ ขับใช้งานในกรุงเทพนะคะ ไว้ทำงานเนาะ ช่วงฝนตกหน้าหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย เราอยากมีรถยนต์สักคันนึงขับไปไว้ทำงานก็ อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ราคาไม่ได้แพงมากนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ทูโทนสองสีสวยๆแบบนี้ไปทำงานนะคะ ไปใช้งานกันนะ คันนี้นะคะ สวยถือว่าสวยเลยนะคะ ตัวรถใหม่มากๆนะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อาชีพผู้ซื้อนะคะ ที่ถ่ายให้ดูทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆ สี่คัน ห้าคันนะ อาชีพนะคะ พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจค้าขายอะไรต่างๆ ใดๆก็ตามที่ไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรทำงานเกินหนึ่งปีค่ะ มีเงินเข้าบัญชี หรือว่ารับผ่านบัญชีเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซื้อได้คนเดียวจบๆเลย ขอไม่ติดแบล็คลิสต์แล้วกันนะคะ พี่ๆค่ะ เอาไปเลยคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น สี่พันห้าร้อย บาทนะ อ่ะ มาดูคันนี้กันบ้างนะคะ สีแดงแจ๊ดเลยนะ เผื่อใครมองหาอยู่นะคะ พี่ๆค่ะ Suzuki Swift นะคะ ปี สิบเก้า นะ Suzuki Swift ปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน โล พี่ๆ ไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพัน โล รถขายอยู่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นปี สิบเก้า คันนี้เราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้เหมือนกันนะคะ พี่ๆขา คันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างนะคะ เส้นสายตัวรถ รถใช้งานน้อยมาก คันนี้นะคะ เขามีอย่างหนึ่งมาให้แล้วนะ จากเจ้าของเดิม ก็คือใส่แม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้แม็กขอบ สิบห้า นะ เป็นแม็กแต่งนะคะ สีทองไหมนะ ถ้าสมมุติว่าใครชอบนะ จะเอาแม็กตัวนี้ออกไป ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะ รถเขาสวยมาเลยนะคะ ไฟ daylight มีให้นะ ไฟเลี้ยวแยกมาต่างหากโคมไฟเป็นหลอด ฮาโลเจนธรรมดานะคะพี่ๆค่ะ ตัวรถนะโครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคัน ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกับสีกับกองไม้แน่นอนนะคะ คันนี้เป็น Suzuki Swift เครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล นะ ให้ดูสคบนะคะ รถปี สิบเก้า นะคะ เราขายตามจริง ไม่ สี่หมื่นหนึ่งพัน จะ สี่หมื่นสองพัน โลนะคะ คันนี้ขาย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะ ราคาผ่อนก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะคะ สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน นะคะ นี่นะคะ เริ่มต้นที่ ห้า อ่า สี่พันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพัน กลางๆเลยนะคะ พี่ๆขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆได้เลือกใช้รถกันเนาะสำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ดีนะคะ ที่ไม่ได้ฟิกว่ารถต้องเป็นรถเครื่องใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นรถที่ อ่ารถใหญ่ เป็นรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับรถเล็กๆเนาะประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ ไม่ต้องไปผ่อนแรงนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เดี๋ยวอันให้ดูข้างในนะคะ กระจกนะอ่ะตัวรถนะเขามีไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ด้านข้างตรงนี้นะ แล้วก็กระจกก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ พี่ๆขาให้ดูด้านใน นี่นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้นะ สามารถปรับได้นะคะ ตัวกระจก กระจกล็อกออโต้นะคะ แล้วก็ออโต้ด้านผู้ขับทั้งสี่บานนะ Traction Control มีให้เหมือนกันค่ะพี่ๆ นี่ในส่วนของตรงพวงมาลัยนะ เป็นเดิมจากโรงงานนะคะ เป็น multifunction นะคะ คันนี้เขาไม่ได้มีหน้าจอนะ พี่ๆขาเขาเป็นวิทยุปกตินะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ็ม พี หนึ่ง นะคะ เอ็ม พี สอง เอฟ เอ็ม หนึ่ง นะ เล่นได้นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ปรับระดับนะ ข้างล่างนะคะมี power outlet กับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ชาร์จได้นะ ช่องวางแก้วน้ำสองช่องค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะโอ้โหอุ้มสรีระได้ดีทรงเบาะเป็นทรงแบบ sport bucket seat นะ นี่ภายในค่อนข้างสวยเลยนะคะ รถไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักนะพี่ๆรถเดิมนะประวัติศูนย์นะคะพี่ๆค่ะ นี่ให้ดูพวงมาลัย multifunction นะ รถเป็นรถห้าประตู ค่อนข้างสวยนะนี่ข้างหลังนะคะ สวยเลยอ่ะฝั่งนี้เปิดไม่ออกจากด้านหลังนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดฝั่งนู้นให้ดูได้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะ แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลยค่ะ ตัวอ่ะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ก็สวยใช้งานได้ปกติสกงสเกิร์ตเดิมจากโรงงานนะ คันนี้นะคะ ไฟเบรกทับทิมนะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ใต้สปอยเลอร์สวยๆเลย ตัวรถค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ถูกโฉลกกับสีแดงนะ นี่นะคะ มาดูรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ พี่ๆค่ะ ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เลี้ยวซ้ายลงสะพานมานะ จะพบเจอกับบริษัทเราเลยนะคะ อ่าสำหรับใครนะคะที่ชอบนะพี่ๆค่ะ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเจ็ดร้อย นะคะ ได้รถปี สิบเก้า ไปใช้งานนะ ไม่แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ รับประกันว่าน้ำมันนะคะ ประหยัดมากแน่นอนด้วยเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะพี่ๆค่ะ และเราขับอยู่แค่ในกรุงเทพเนาะ ไม่ได้แบบไปขับแช่ขับอะไรที่ไหนนะ ก็ประหยัดน้ำมันมากนะคะพี่ๆสำหรับคันนี้นะสำหรับรถ Ecocar ทุกรุ่นเลยแล้วกัน อ่ะพี่ๆจะรู้อยู่แล้วว่ามันประหยัดน้ำมันนะคะ มาดูคันนี้บ้างพี่ๆค่ะ มิลาดนะคะ จี แอล เอ็กซ์ นะคะ คันนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ ปี ยี่สิบเอ็ด พี่ๆให้ดูอ่ะสคบ ไมล์การใช้งานแค่ หกพันสามร้อย กิโลพี่ๆค่ะ สามแสนเก้าพัน ถ้วน จี แอล เอ็กซ์ นะคะ Mitsubishi Mirage นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ หกพันสามร้อย คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน อ่ะ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อย พี่ๆ นี่ สภาพสวยงามมากบอกเลยนะคะ เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ แม็กของเขาอ่ะล้อของเขายังเป็นล้อกระทะอยู่ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ตัวโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะ มีไฟเลี้ยวแยกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมบอกเลยว่ารถแทบไม่ได้ใช้งานนะคะ วิ่งไปแค่ หกพัน กว่าโลเท่านั้นนะคะ เช่นเคยแถมประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ค่ะ ดูแลให้นะคะ นี่เส้นสายตัวรถเดิมจากโรงงานค่ะ สวยๆ ภายในเปิดภายในให้ดูนะคะ กระจกนะคะ ออโต้สีบานด้านผู้ขับนะ คันนี้นะคะล็อกกระจกอัตโนมัตินะ ปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆค่ะล็อกล็อกกันล้อสะบัดมีให้ คันนี้ไม่ได้เป็น push start เป็นกุญแจมืออ่ะ เป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะคะ แล้วก็พวงมาลัยเดิมจากโรงงานค่ะ multifunction นะคะ รับโทรได้ในพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นได้ เปลี่ยนโหมดได้นะคะ หน้าจอเดิมจากโรงงานค่ะพี่ๆ แอร์ เป็นแอร์อ่ะ ปรับระดับนะคะ ยู เอส บี เสียบได้นะคะ ช่องวางแก้วน้ำให้สองจุดนะ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวเบาะนี่ค่ะ เป็นเบาะผ้า สภาพเบาะนะคะยังสวยอยู่นะคะ คันนี้การใช้งานน้อยมากๆนะคะสำหรับรถคันนี้ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันอันอันมาถ่ายให้พี่ๆดูเนาะถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดชอบก็สามารถติดต่อโทรสอบถามผ่านไลน์ได้เลยนะคะ รถของเรานะ ถ้าเป็นรถ Ecocar พวกนี้นะคะ จะผ่อนไม่แรงเลยนะ ราคาแค่ สามแสนเก้าพัน นะ คันนี้พี่ๆค่ะ ได้รถปี ยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์แค่ หกพัน โลไปใช้งานนะ ถ้าใครมองหาอยู่ก็อย่าพลาดเลยแล้วกันคันนี้ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้สำหรับคนที่มีงบไม่ได้แรงมากแต่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดเงินในกระเป๋านะ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแถมประกันนะคะ คุ้มครอง อ่า ไม่ใช่ประกันคุ้มครอง ประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือนด้วยนะคะ คันนี้นะ ดูด้านหลังนะคะ สวยมากนะคะ รถเป็นสีขาวสีเดิมจากโรงงานนะคะ นี่นะ ดูเลย มิราจนะคะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ เลนฮาโลเจนนะ ไฟเบรกทับทิมนะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม มีให้ครบๆนะ คันนี้นะคะ กระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาเรียบร้อย สปอยเลอร์สวยๆนะ สวยงามค่ะพี่ๆบอกเลยนะ ไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าซื้อรถกับที่นี่นะ ถ้าสนใจลองสอบถามโทรหาอันอันได้นะคะ ยินดีให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มาดูคันนี้กันบ้างค่ะพี่ๆค่ะ ปิดท้ายท้ายสุดนะ ตัว จี แอล เอ็กซ์ เหมือนกันค่ะ แต่ว่ารถเป็นรถปี สิบเก้า ไมล์วิ่งไป สองหมื่นสองพัน โลค่ะ รถปี สิบเก้า ไมล์วิ่งไป สองหมื่นสองพัน โลนะ เราตั้งขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ เป็นมิราจเครื่อง หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอส นะคะ สเปคเดียวกันเลยพี่ๆสองคันนี้นะคะ สเปคเดียวกันนะคะ แต่ป้ายทะเบียนคนละป้ายนะคะ แล้วก็รถคนละปี แต่ว่ารถสเปคเดียวกันนะ รถคนละปีค่ะ คันนี้เป็นปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นปี สิบเก้า นะคะ คันที่อยู่ตรงหน้านี่ปี สิบเก้า ไมล์ สองหมื่นสองพัน ราคามันก็เลยลดลงมาต่างกันนะคะ คันนี้ไฟหน้านะคะ ก็เหมือนกันนะ มีเลนฮาโลเจนนะ แต่คันนี้มันดีอย่างหนึ่งเจ้าของเดิมเขาติดไฟตัดหมอกเพิ่มมานะคะพี่ๆค่ะ คันนี้จะได้ไฟตัดหมอกไปด้วยนะ แถมประกันเครื่องเกียร์ค่ะพี่ๆล้อก็ล้อเหมือนกันนะล้อกระทะนะคะ กระจกนะคะ เช่นเคยเลยปรับพับไฟฟ้านะ กระจกเดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆค่ะทั้งคัน ให้ดูภายในนะคะ ทุกๆอย่างเหมือนกันหมดนะคะ ปรับออโต้ด้านผู้ขับนะคะล็อกกระจกออโต้นะ ปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆค่ะมี traction control ให้นะพวงมาลัย multifunction เช่นเคยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะ หน้าจอก็เดิมจากโรงงานเหมือนกัน แอร์เหมือนกันค่ะ เป็นอนาล็อกนะคะ เกียร์อัตโนมัตินะคะ มีที่ชาร์จอ่า ยู เอส บี ให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะคะ แล้วตัวภายในก็เหมือนกันนะ ตัวเบาะนะคะ แต่คันนี้วิ่งใช้งานไป สองหมื่น เยอะกว่าไปเยอะกว่าประมาณ หมื่นสี่พัน โลนะคะ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นหกพัน กิโลนะคะ หมื่นหกพัน กิโล นี่นะคะ สวยงามตัวรถนะคะ บอกเลยว่ารถแทบไม่ได้ใช้งาน โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนได้ไปก็ ถือว่าคุ้มนะคะสำหรับรถปีใหม่ๆนะ และได้ราคานี้นะคะ แถมเราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หก เดือนเต็มๆค่ะ มีปัญหาอะไรติดต่อโทรหาเราได้เลยนะ นี่นะคะ ดูภายในนะ ค่อนข้างสวยสะอาดไม่แออัดด้วยนะคะ ตัวไฟท้ายของเขาก็มาเหมือนกันเลยนะคะ คุ้มๆคันนี้ นี่ ไฟท้ายนะคะ แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไฟเบรกทับทิมมีให้นะคะ มีกล้องถอยให้นะคะพี่ๆคันนี้นะ ติดกล้องถอยมาเรียบร้อยตรงป้ายทะเบียนตรงนี้นะคะ ป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายนี้ไปเลยสวยๆนะ นี่ฟิล์มด้านหลังนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไล่ฝ้าไล่หมอกมาสวยๆ สวยงามค่ะพี่ๆ สี่ห้าคันนี้นะคะ ที่ถ่ายให้ดูนี่นะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกคันนะคะ สำหรับใครนะที่มีฐานเงินเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป อายุงานเกินหนึ่งปีค่ะพี่ๆค่ะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็ดีนะ ลองมาสอบถามได้นะคะพี่ๆค่ะ ไม่ขอคนไม่ติดประวัติแบ็คลิสต์บูโรนะ หรือว่าติดนะคะ แต่เคยปิดไปแล้วนะคะ ล่าช้า เคยปิดไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โทรมาสอบถามอันอันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ที่เต็นท์ของเรามีรถให้เลือกมากมาย มากกว่า สี่ร้อย คันนะ ไม่ได้มีแค่ Ecocar นะคะ รถอื่นๆก็มีนะ รถกระบะ รถเก๋งนะคะ ห้าประตู สี่ประตู ซีดาน หรือว่าแฮชแบ็กมีหมดเลยนะ ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้นะ ถ้าสนใจรถที่ราคาเบาๆก็ให้เป็นรถกลุ่มนี้นะคะพี่ๆ หรือว่าถ้าสนใจรถที่ราคาแรงขึ้นนะคะ อยากได้เป็นปีใหม่ๆ ราคาที่ผ่อนอยู่กลางๆนะคะ รถสวยๆ ก็สนใจก็ติดต่อโทรหาสอบถามอันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อันต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ